โศกนาฏกรรมของเจ้าชายแฮมเลต บทที่ 6 จับพิรุธแฮมเลต ขณะที่กษัตริย์คลอดิอัสกำลังสนทนากับโปโลเนียสและราชินีเกอร์ทรูดอยู่นั้น แฮมเลตกำลังเดินอ่านหนังสือด้วยเสียงที่ค่อนข้างดัง เดินมุ่งหน้ามายังบริเวณที่ทั้งสามกำลังสนทนา ราชินีเกอร์ทรูดทรงตรัสขึ้นว่า
ทูลพระองค์ ทรงดูทางโน้นสิ แฮมเล็ตกำลังเดินมาทางนี้ ท่าทางดูแปลกๆชอบกล
โปโลเนียสรีบทูลกษัตริย์คลอดิอัสและองค์ราชินีว่า ทูลฝ่าบาทและองค์ราชินี กระหม่อมใคร่ขอให้ทั้งสองพระองค์เสด็จหลบไปก่อน ขอให้พระองค์ทรงอนุญาตให้กระหม่อมได้สนทนากับเจ้าชายแฮมเลต2 ต่อ 2 กระหม่อมจะดูว่าเจ้าชายทรงเสียพระสติไปจริงหรือไม่ กษัตริย์คลอดิอัสและราชินีเกอร์ทรูดต่างเห็นด้วยกับข้อเสนอของโปโลเนียสจึงได้รีบเสด็จหลบไป เมื่อเจ้าชายแฮมเลตเดินเข้ามาใกล้โปโลเนียส โปโลเนียสจึงได้กล่าวทักทาย เจ้าชายทรงสบายดีหรือ อ๋อ ข้าสบายดี เจ้าชายทรงจำหมุนฉันได้ไหม ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ ท่านคือคนขายปลา เจ้าชายทรงจำผิดแล้ว ข้าจำไม่ผิดหรอก ข้าอยากให้ท่านเป็นคนซื่อสัตย์เช่นคนขายปลา คนซื่อสัตย์หรือ ใช่แล้ว โดยทั่วไปแล้ว เราจะเจอคนซื่อสัตย์แค่หนึ่งคนจากคนหมื่นคน แต่สำหรับคนขายปลาแล้ว เราจะมีโอกาสเจอคนซื่อสัตย์ได้มากกว่า เจ้าชายกล่าวได้ถูกต้องแล้ว ท่านเห็นด้วยกับข้าไหม ว่าเมื่อแสงอาทิตย์กระทบต่อสุนัขที่ตายแล้ว ในเวลาไม่นานก็จะมีหนอนเกิดขึ้น ถือได้ว่าแสงอาทิตย์ได้ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิต เอ ว่าแต่ท่านมีลูกสาวหรือไม่ ใช่ ข้ามีลูกสาว เจ้าชายถามทำไม จงอย่าให้ลูกสาวท่านปรากฏตัวท่ามกลางผู้คนจำนวนมาก การให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตถือว่าเป็นสิ่งดีงามแต่ว่าถ้าลูกสาวท่านเกิดท้องขึ้นมาล่ะ โปโลเนียสคิดในใจว่า ที่เจ้าชายพูดมันนี้ เจ้าชายตั้งใจจะสื่ออะไรหรือ พูดไปพูดมาก็วกมาที่ลูกสาวเรา แต่เจ้าชายจำเราไม่ได้นี่นา ดันมาหาว่าเราเป็นคนขายปลา สติละเลือนไปใหญ่แล้ว